สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาปลูกผักชีฝรั่งค่ะ ไว้ในกระถางนะคะ ไว้เก็บทานกันค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ คราวต่อไปเราไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เราไปชมนะคะ วิธีการปลูกผักชีฝรั่งให้งามง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปลูกผักชีฝรั่งกันค่ะ นี่ก็เป็นต้นผักชีฝรั่งนะคะ ที่นี้ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ตัดนะคะ ในส่วนของใบเขาไปทานค่ะ แล้วนี่ก็จะเอาส่วนของลำต้นนะคะ แบบนี้มาปลูกกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือปลูกกันค่ะ ในส่วนของดินปลูกนะคะ นี่ก็จะใช้นะคะ ดินร่วนนะคะ ผสมด้วยปุ๋ยคอกแล้วก็เศษใบไม้ค่ะ ก็เป็นดินนะคะที่นี่ผสมเองง่ายๆนะคะ ทุกคนเรามาลงมือปลูกผักชีฝรั่งกันค่ะ นี่ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นนะคะว่าเขาจะงอกนะคะ สวยๆให้เราได้เก็บทานนะคะ แตกใบสวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นแล้วก็มารอชมไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็พาทุกคนนะคะมาอัปเดตนะคะ ต้นผักชีฝรั่งนะคะ หลังจากที่นี้ปลูกผ่านไปนะคะ 2 สัปดาห์จะเข้าสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ตอนนี้ก็กำลังงามแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้จะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ถ้าใครนะคะซื้อผักชีฝรั่งนะคะมาทานนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ตัดในส่วนของลำต้นนะคะ ที่มีรากนะคะ แล้วก็เอามาปลูกไว้แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ผักชีฝรั่งนะคะ สวยๆไว้เก็บทานค่ะ เพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะทุกคนก็จะได้ผักชีฝรั่งสวยๆแบบนี้ค่ะ